สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็คืออากาศหนาวนะคะ แล้วปางก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงก็จะแบบ แปลกๆนิดหนึ่งนะคะทุกคน ปางก็เลยอยากจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ปางก็ฝากสามีนะคะ ซื้อผักเข้ามาให้นะคะ อย่างแรกจะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ เพราะว่าปางมีผักคะน้าอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะคะ ปางก็เลยจะเพิ่มกะหล่ำปลีไปด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นหัวแรดิชนะคะ ปางคิดว่าข้างในมันน่าจะเป็นสีม่วงนะคะ ปกติถ้าเป็นสีขาวมันจะเป็นข้างนอกจะเป็นสีแดงๆนะคะ อันนี้ปางไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ ทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะว่าปางเอามาทำแทนหัวไชเท้านะคะ สามีปางซื้อมาให้3หัวนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ปางจะใช้แทนถั่วลิสงนะคะ ปกติถ้ามีถั่วลิสงปางก็จะใช้ถั่วลิสงนะคะ ถ้าไม่มีก็จะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทนได้นะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นปีกไก่นะคะ เวลาปางทำก๋วยเตี๋ยวปางจะชอบทำแบบ มีปีกไก่แล้วก็จะเป็นโครงไก่นะคะ แต่วันเนี้ยโครงไก่ปางมันแข็งมาก ปางก็เลยไม่เป็นไรงั้นไว้คราวหน้านะคะ ปางก็จะเอาแค่ปีกไก่ไปตุ๋นนะคะ อย่างแรกเลยก็จะใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ พอ เพราะว่าปางกินแค่คนเดียวเนาะ แล้วก็จะแช่ไว้ให้มันแบบน้ำแข็งละลายนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบแช่ฟรีซมาเนาะ ปางก็จะมาต้มน้ำรอนะคะ แล้วก็จะปรุงเลยนะคะ จะมีกระเทียมกับหอมหัวใหญ่นะคะ หรือหอมแขกก็ได้ แล้วก็จะเป็นพริกไทยดำป่นนะคะ อย่างขาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นผงทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเป็นผงทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ปางก็จะใส่ไปด้วยนะคะ 1ช้อนแล้วก็อีกนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ มันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเราหอมมากขึ้นนะคะ ปางไม่รู้ว่าใครทำยังไงนะคะ แต่พอปางมาอยู่ที่นี่นะคะ ปางต้องทำแบบที่ เอาเท่าที่เรามีนะคะ วัตถุดิบมีแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ ขอแค่ทำเสร็จแล้วออกมาอร่อยเหมือนกันนะคะ ปางก็จะมาหั่นหัวตัวนี้นะคะ ปางไม่รู้จริงๆนะว่ามันชื่ออะไรนะคะ ทุกคน ถ้าใครแบบรู้นะคะ บอกปางด้วยนะคะ มันอารมณ์คล้ายๆหัวไชเท้านะคะ ปางก็เลยจะเอามาแทนหัวไชเท้าค่ะ เพราะว่าเวลาปางกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ปางจะชอบกินหัวไชเท้ามากนะคะ ปางจะใส่ลงไป2ลูกเลยนะคะ แล้วก็จะหั่นให้หนาหน่อยนะคะ ปางจะไปตุ๋นกับไก่ให้มันแบบเละไปเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบนิ่มๆนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือปางจะทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว แบบปางชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ บางทีแล้วแต่อารมณ์บางทีก็ทำแบบไก่ฉีกด้วย บางทีก็ไม่ไก่ฉีกนะคะ วันนี้ปางมีผักชีด้วยรู้สึกแบบดีใจมากนะคะ เป็นผักชีที่แบบ มันแบบมีนิดเดียวนะคะ ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็พอได้ใส่ให้แบบน้ำซุปเราหอมนะคะก๋วยเตี๋ยวเราหอมขึ้นนะคะ ก็โอเค พอปางคิดถึงบ้านมากๆนะคะ ได้กินอาหารไทยบ้าง ปางก็จะรู้สึกแบบดีขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ ปีกไก่ปางก็จะเอามาหั่นครึ่งนะคะ ปีกบนกับปีกล่างให้มันออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้กินง่ายๆนะคะ
อันนี้จะเป็นหัวผักที่ปางหั่นไว้นะคะ ปางไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าปางจะใช้แทนหัวไชเท้านะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ปางก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ปางจะใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าปางกินเยอะนะคะ ปางชอบแบบ แล้วก็ตามด้วยปีกไก่นะคะ ปิดหม้อตุ๋นค่ะ
ปางตุ๋นไก่ไว้ตั้งแต่ตอนตีหนึ่งตีสองนะคะ แล้วก็ไปนอนนะคะ พอไก่แบบสุกนิดหนึ่งปางก็ไปนอนแล้วตื่นเช้ามาปางก็มาตุ๋นต่อ แล้วก็มาส่งสามีไปทำงานนะคะ ก็คือมาทำอาหารเช้าให้สามีนะคะ เวลาปางอยากกินอะไรที่มันใช้เวลาต้องแบบตุ๋นนานอะไรเงี้ย ปางก็จะทำไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าเวลาลูกหลับอะไรเงี้ย ปางจะทำตอนเวลาลูกหลับนะคะ เพราะว่าลูกตื่นอะไรเงี้ยเขาจะแบบงอแงนะคะปางก็จะทำอะไรไม่ได้นะคะ ปางจะแบบมาอัปเดตสามีนะคะ หลังจากที่มีลูกด้วยกันนะคะ สามีเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือสามีนะคะก็ยังแบบยังดีเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ก่อนยังไม่มีลูกกับหลังที่มีลูกเขาก็ยังเป็นคนแบบเป็นคนดีเหมือนเดิมแบบเหมือนเดิมแบบ 100% นะคะ คะน้าที่บ้านปางนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยด้วยปางรู้สึกว่าถึงต้นมันไม่โตแต่ว่ามันก็พอดีกินนะคะ ปางก็จะใส่กะหล่ำไปหัวเล็กนะคะ 1 หัวเลย เพราะว่าปางชอบกินผักนะคะ ปางก็จะใส่น้ำไปก่อน แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ปางเคยได้ยินคนบอกว่ากินกะหล่ำสดๆไม่ดีนะคะ แต่ปางน่ะชอบกินกับเมี่ยงมาก หรือบ้านปางเขาเรียกว่าหมี่ห่อนะคะ ปางชอบกินกะหล่ำสดๆ แล้วก็คะน้า คะน้าน่ะปางชอบกินก้านมันนะคะ คนอื่นน่ะเวลากินเขาจะกินแต่ใบ แต่ปางชอบกินก้านมันนะคะ เอาไปผัดแบบผัดหมูกรอบอร่อยมาก แต่ตอนนี้ปางกินหมูไม่ได้ก็จะเอาแบบอย่างอื่นไปผัดแทนนะคะ ผักอะเต็มกะละมังเลยนะทุกคน แล้วปางก็เติมน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาซอยหอมในไว้นะคะ หอมน่ะดีนะปางมีติดตู้เย็นไว้นะคะ ปกติไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าเวลาจะใช้ไม่มีนะคะ ปางก็หั่นแบบหัวมันเข้าไปด้วย แล้วก็จะเป็นใบเขียวมันนะคะ แล้วก็จะมีผักชีนิดหน่อยนะคะทุกคน แค่นี้มันก็ดีแล้วเนาะ เราอยู่ต่างประเทศแล้วมันเป็นประเทศที่แบบยังไม่ได้พัฒนาขนาดนั้นนะคะ ปางรู้สึกว่ามีของไทยกินบ้างก็ดีแล้วนะคะ ผักผลไม้ก็มีหลากหลายนะคะที่นี่ ไก่ตุ๋นปางก็จะประมาณนี้นะคะ ปางรู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ ก็จะปิดไฟได้เลยค่ะ ส่วนกับข้าวของแม่ย่าแกก็จะต้มถั่วไว้นะคะ เพื่อเอาไปใส่กับข้าวอีกที แล้วก็เป็นแกงมะเขือเทศนะคะ แกงมะเขือเทศอะทำง่ายมากนะคะ อันนี้จะเป็นซูกินี่แบบตากแห้งนะคะ แม่ย่าก็เอามาใส่แบบ เอามาแช่น้ำไว้ให้มันพองนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับแกงมะเขือเทศทำง่ายนะคะ ถ้าเรามีมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ใช้แค่หอมหัวใหญ่นะคะ ผัดกับน้ำมัน แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ที่เป็นแบบเข้มข้นเอาไปผัดหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอาผักหรือสิ่งที่เราต้องการนะคะ เอาลงไปต้มนะคะ แค่นั้นก็ได้เลยนะคะ ปรุงแค่เกลือกับน้ำมันค่ะ ตอนนี้นะปางก็จะเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็จะเอาผักลงไปลวกก่อนนะคะ ก็คือปางใส่ผักเยอะมากนะ เพราะว่าชอบกิน แต่ถ้วยปางน่ะเล็กนิดเดียวเองนะคะ มันไม่ค่อยมีถ้วยใหญ่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันไม่ได้มีแบบถ้วยใหญ่เหมือนถ้วยตาไก่แบบบ้านเรานะคะ ปางก็จะแบบต้มไปนะคะ แล้วก็จะหานั่นหานี่ไปด้วยนะคะ มาม่าที่ปางจะใช้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เป็นรสผักนะคะ ปางรู้สึกปางไม่ชอบมาม่ารสนี้ที่สุดนะคะ จะเอามาทำแค่แบบยำหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่จะไม่ค่อยกินแบบมาม่ารสนี้มันไม่อร่อย มันเป็นรสผักแบบจืดๆนะคะ มันก็จะมีรสแบบเผ็ดที่ออกมาใหม่นะคะ ปางกินหมดไปแล้ว สามีปางซื้อมาให้น่าจะห่อละ500 ดินาร์ได้นะคะ หลังจากลวกผักเสร็จแล้วนะคะ ปางก็จะเอามาม่าลงไปต้มเลยนะคะ ปางจะต้มไม่นานนะคะ ให้มันแบบยังแข็งๆอยู่ เพราะว่าปางนะไม่ชอบกินมาม่าแบบอืดๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะไปสุกเองในน้ำซุปที่เราเทใส่ตอนหลังนะคะเพื่อนๆ พอได้ที่แล้วปางก็จะตักขึ้นถ้วยเลยนะคะ ถ้วยมันเล็กมาก มันกินไม่สะใจนะคะ ถ้ามันแบบไซส์ใหญ่ก็จะเป็นไซส์ที่เขาแบบตักเป็นจานแบบเป็นถ้วยกลางนะคะ เอาไว้แบบสำหรับคนอื่นตักแบบเข้าถ้วยของตัวเองนะคะ ปางก็จะตักไก่ปีกไก่ใส่ลงไปนะคะ แล้วปางก็จะใช้แบบหัวไชเท้าปลอมของปางใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินมาก ในคลิปนี้นะคะ ปางพูดว่าชอบกินมากไปแล้วหลายคำมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะอาทิตย์หน้าถ้าปางมีโอกาสได้ไปตลาดบังคลาเทศนะคะ ปางจะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ปางคุยกับสามีว่าจะไปศุกร์หน้ากันนะคะ ถ้าได้ไปจริงๆเดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงให้นะคะ เพราะว่าปางอยากไปมาก เพราะว่ามันจะมีแบบตลาดที่แบบว่ามีเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เพราะว่าปางอยากได้ชุดหน้าหนาวด้วยนะคะ ถ้าได้ไปเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ปางก็จะกินประมาณนี้นะคะ ทุกคนปางแอบเจียวกระเทียมนะคะ เพราะว่าสามีเขาไม่ชอบให้ปางกินกระเทียมมากๆ เพราะว่ากลิ่นมันจะแรงมากนะคะ ปางแอบเจียวตอนที่เขาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าปางกินกระเทียมเขาจะโกรธมาก เพราะว่าไม่ชอบจริงๆ ถ้าให้ซื้ออะไรให้เขาจะซื้อให้ปางทุกอย่างยกเว้นกระเทียมนะคะ เขาจะไม่ซื้อให้เลย ปางปรุงแบบประมาณนี้นะคะ ปางเป็นคนที่ปรุงไม่ชอบชิมนะคะ ก็คือปรุงแบบรสชาติไหนก็รสชาตินั้น แล้วก็กินแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ชอบชิมจริงๆ ปางไม่รู้ทำไม หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เกือบล้นถ้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวปังก็จะขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ ของแม่ย่าก็จะเป็นแบบเมนูง่ายๆเลยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ เรามาเจอกันอีกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปังขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกแรง support และก็ทุกการติดตามนะคะ